สบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องสแลบนาศูนย์หนึ่งคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ออกทงมาบ่ได้เข้าป่ามื้อนี้นะ มื้อนี้นะซุมจัมโบ้สิมาไถฮุดนาแคมบ้านเนาะพี่น้อง แล้วสแลก็สิพาไปเบิ่ง กะที่ว่าเราตกไว้เมื่อก่อนนำเนาะพี่น้องว่ามันยาวส่ำใดแหน่สิพาไปเบิ่ง สิย่างข้ามไปเบิ่งก่อนนะเพราะว่าซุมจัมโบ้น่ะออกมานำหลังเนาะพี่น้องเพื่อเขาเจ้าเปลี่ยนตีนรถลงไปไถแหน่ เพิ่นมีหมู่เพิ่นมาไถซอยเนาะพี่น้องนาก็สิบปลายไร่หนึ่งนาบ่หลาย สงสัยมาแล้วพี่น้องได้ยินเสียงรถ ได้ยินเสียงรถมาแล้ว สแลสิพาไปเบิ่งตะกะอยู่ภาคพุ่นก่อนเนาะพี่น้องแล้วจั่งข้ามมาหาจัมโบ้อยู่พี้อีกเนาะ ไป นี่พี่น้องจัมโบ้มาแล้ว มาพอดีเลย วิว มาพอดีแล้วพี่น้อง ปะเฮาน่ะไปเบิ่งตะกร้าผาคนกัน ไปเนาะพี่น้อง แม่ยายป๊อกมาอำหลังนะแม่ยายป๊อกนะเอาควายมาอำหลังเนาะพี่น้องเพราะว่า ได้เลี้ยงแล้วพี่น้องย้านไปกินกากิน พากาเขาเจ้า เราต้องเลี้ยง <laughs> ย้านพากาตัวเองพร้อมเนาะพี่น้อง ไป มาดูพี่น้อง เมื่อคืนวานนี้นะฝนตกแห้งเบิดคืนอยู่เนาะพี่น้องน้ำจนหง น้ำหงสองไร่สามไร่ ก็แห้งอยู่พี่น้อง แต่เมื่อคืนนี้มันบ่ตก นี่ ป่ะ นี่พี่น้อง หลอดก่อน อันนี้สองตาตัวนี้นะ ตกน้ำล้างเนาะพี่น้องสองตาก่อนนะตกก่อน เนาะพี่น้อง สองตาตัวนี้นะ หากก็เริ่มแตกพี่น้อง มาเบิ่ง ตาที่ว่าเราตกก่อน แตกเขียวนำแน่แล้วพี่น้อง นี่ นี่เนาะพี่น้อง สองตา ตานี้กับตานั้นตกก่อนหมู่นะพี่น้อง แล้วก็สองตานี่ ตกน้ำหลัง ก็พอดีพอเนาะพี่น้องอยู่ผักหวยก็ตกแล้วตาหนึ่ง นี่ จะน่ามีปอกเอาขวยออกมาอำหลังเนาะพี่น้อง ได้เลี้ยง ว่าพอแต่ฝนตกกับคนเที่ยวให้ห้องน้ำบึนๆได้อพี่น้องเอ้ย ก็จะไปตกกะไถหุดเนาะเพราะว่าช่วงมันหันนะ นี่เพราะว่าช่วงมันหันน่ะดินมันแข็งมันก็ไถหุดบ่ได้แน่เนาะพี่น้องบัดนี้ฝนตกดินมันซุ่มมันซึมลงนำแหน่ มันไถได้ นี่ นี่เนาะพี่น้อง ตะกะที่เฮาตกก่อน เคี้ยวแล้วแตกแล้วจังน่ะก็ได้ดำก่อนหมู่เด้อพี่น้องสองตานี่ สองตานี่สิได้ดำก่อนหมู่เนาะสองตาน้ำลังน่ะสิได้ดำน้ำลังตัวมันตกน้ำลัง ต้องตก ต้องตกหลายๆกันเนาะพี่น้องตกพร้อมกันจังนั้นมันสิดำนำบ่ทันเนาะพี่น้อง กะมันสิยาวก่อนเนาะดำบ่ทันได้พี่น้องเลย ปะพี่น้องมาเนี่ยนะกลับไปหาจัมโบ้เนาะ จังนั้นสิบ่มีคนเปลี่ยนตีรถซอยจัมโบ้ปะ ลุยลุยกลับไปหาจัมโบ้ พี่น้อง จัมโบ้เอารถลงมากลางพี่มีคนมาเปลี่ยนตีรถซอยจัมโบ้แล้วพี่น้อง นี่ ห้าสิท้ายแต่อยู่นี่นะพี่น้อง หน้าสิบปลายไฮ อืม คนหลังออกหน้ายัวๆพี่น้อง เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย บางคนก็ไปตกกะ
นั่นนี่แหละมีแต่พวกเสียแล้วได้กินอยู่คนเดียว
พี่น้องเปลี่ยนติดรถ เปลี่ยนแล้วแล้วครั้งหนึ่ง
กับแมว
พอยังกวมมา
มาหนึ่งก็มีบ่อยู่เพิ่นน่ะ
ครั้งสุดท้าย ลุยเลยเด้อพี่น้อง งัวก็เลี้ยงอยู่หน้าแคมบ้านเด้อพี่น้อง
มาหนึ่งมันเป็นจะกินแล้วแต่เช้าแล้วมาหนึ่งเนาะ
แต่งตัวไทยนา
เบิ่งดูเสียวจัมโบ้แต่งตัวมาไถนามาไถนาหรือไปบุญ
ไถนาไถนาไถนาโซเชียลมันนี่นะ
ป้ายังเงี้ยบ่ยิบเลย
เต็มที่อินบอกว่าจัดเลยนะ
หนุ่มโสดเด้อโปรโมทให้ ผู้สาวคนใดมักนะ
ยังไงแหลมเอา
เอฟซี เข้ามาบาวซิง บาวซิงสายโสด
สิเพชรเป็นยัง
มาเฟิร์มเหรอ
ซื้อเฟซไปได้
โกลังโกลัง
ซื้อเฟซน่ะก็ล่าง
มาเฟิร์ม มาเฟิร์ม
พอพอสนใจ บาวซิงนี่ติดต่อได้เด้อเฟซเพิ่นน่ะถ้าก็ล่าง ยังโสด โสดเมียป้าบ่
อักป้าว่านี่
เป็นไดคะคือป้ากินเบียร์หลาย
เบียร์ไร ครับบ่ได้ก็ว่า
เอาสาวไทยสิมากี่บ่สาวไทยนะบัดนี้ เป็นได้เมียปอกทางนั้นตีนเปื่อยตีนโพงละ
ดึงยังไงกันเลยนะ
อยู่เถียงผู้ ย่างดูหลายพุ่นน่ะดูพี่น้อง <laughs> เลี้ยงงัวอยู่พี่ ควายได้สะแม่เออควายอยู่พี่พี่น้อง
เอาเริ่มจะพี่เวียนคุณเลยเวียน
พี่ควายนะว่าวิวใดเด้อพี่น้องตอนนี้นะ
เออเริ่มเกี่ยวขึ้นมาแล้ว
ดูวิวใดอยู่ได้อพี่น้อง นี่ อืม
น้ำเลย
เดี๋ยวไปเบิ่งจะโมไทยนาสแลสิลองไทยฮุดหน้ามื้อนี้ เอฟ ซี ถ้าเบิ่ง
กล้าอยู่นะกูปี้กันหน้านี่นะเพิ่มบ่
ใช้แล้วยาใช้ของว่ะ
บ่บ่ตีนบินกับตีนเพียงกันหน้านี่นะมีเกี่ยวไม่เพียงกันมาทับใจนะ
ฉัน ฉันกันเอาเกิบโบกว่าซะมีแต่น้ำ
เออมาใช้ขับแรกแล้วไปจ้ะ
เออบ่ก็มีบินเละ
เอาพี่น้องใส่ท้ายได้ไหมนะเตรียมลุยเด้อ <laughs> เอามาแข่งกันสโตนมาแข่งกันว่าสิได้ได้เอิงกว่ากัน ว่าสิไหวกว่ากัน
เปิดไปที่พี่แหละแค่ปลาตัวให้ เกี่ยวขนาดตีจักดูฮะ
ติจักโลน
ตีจักดูมึงนำได้
ไอ้หนุ่มสายโสดไอ้หนุ่มเมียป้าสาวสาวคนใด
เพิ่มคนกินจะเพิ่มเพิ่ม
สนใจติดต่อ ติดต่อเพิ่นได้ทางเฟซกดล่างภาษาอังกฤษ
โอ้ครับเรียก เปื่อยโตนแล้ว
กันไปเรียกอีกใหญ่นะ
อ๋อเขาก็เรียกนี่ก็ใหญ่เอ้ยหน่อยอีกว่า
อืม ลุยปะเนี่ย มันอย่าปอกว่าโคตรขี้ขลาดครับบ่เอามันอย่าปอกว่า
ไม่ได้รู้
<laughs> ดูสำนีฮะจะได้บอกว่าไทยไฮไทยหน้านี่ ไปไป
เรื่อง
ลุยพี่น้อง วิวได้ได้ตอนนี้นะ ไป ไถหุดมือแรกเด้อพี่น้องมือเนี่ยนะ เพราะว่าฝนตกห่ำแล้วมันอ่อนมันไถได้ละดิน เพราะว่าดินแข็งนะมันบ่คมบ่ลงพี่น้องจนเอาบีไถแตก
เอาไปแจ้งตู้
แต่งตัวคนแต่งตัวโอ้ยมันยาตุ้ย ยาตุ้ยมาแตะเลี้ยงงัวได้มันยาตุ้ยนะมาแต่ผูกงัวบ่
ตุ้ยเรียกมาทาน
ยายตุ้ยไป ไปเลี้ยงงัวแล้วก็กลับมาไปเก็บทาน
เออไปเก็บทานเอางัวไปผูกไปเก็บทาน
ไปเก็บทานนั่นนี่
ได้ไหมพุ่นนะผมได้ไหมผมได้ไหมพุ่น
เอาไปเลยพี่น้องลุยเลยให้นี่ ไถตอนนี้ลงไปพูน แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาพี่เนาะพี่น้อง ไถแคมปลาก่อนพยายามตัวว่าอันนี้ซอพูนนะพี่น้อง ใส่พูนอีก
ดินไปเห็นอยู่แล้ว
อ้าวเปิ้มาคืนนะแม่พุ่นน่ะ เอามาค้างพี่ ลุยได้พี่น้อง ให้ทำอีท ให้แรก
บ้ามอยากห้ามผมแก่มัน
งาม
เห็นเห็นบ่คุ้ยนะ เด้มาเห็นอยู่นี่ไป
เห็นเยอะ
ยอมแล้ว
น้ำห้องก็ที
<laughs> น้ำกลัว อีแม่ท่านเอากล้วยออกมาให้ยังวะอี
เออผมว่าแห่นี่นะ
พี่ยานำหากล้วย มาเห็นอยู่แถวนาสไลด์พี่น้อง
เอามาเล่นกินอยู่ห้องแล้ว
อ้าว ลุยได้จ้า
สุดท้ายกันผมไม่ซี่ขึ้นรถไถหนึ่งลงเอาแท้ แจ้งเดียวกันแล้วรถกับ
ให้จัมโบ้ลุยก่อนเนาะให้ทำอีทนะพี่น้อง
แจ้งเลยฮะ
ตัวใต้มันจะกลัวนะเอาลูกได้
ให้จัมโบ้ล่องไทยก่อนเด้อนะ
ครับ จะพ่อนะ
อ๋อ
เสียเงินตี
ลงให้ไม้ให้จังลุย
อยู่ในหมู่เส้นหา อันนี้จะได้ส่งรถขึ้น
ลงให้ไม้พี่น้อง ลุยให้ที่สองต่อ
แต่ยังเสียกันบ่ได้ได้เสือเด่นเขาเดียว
เอ้ยอย่าอย่าแต่เสือเปื้อน ไอ้หนุ่มโสดเด้อคนนี้นะจีบได้ เฟซเอาบอกซื้อเฟซดู
บอกบอกฝรั่งยิทธิเดชบอกเขาเจ้าเนี่ยฟ้าลาวเด้อ
ฝรั่งฤทธิเดชเด้อภาษาสื่อภาษาไทยบ่
ฟ้าลาว
ภาษาลาว พิมพ์เข้าไปโหลด เฟซบุ๊ก ฝรั่งสิทธิเดชโสด อ้าว
เอาพวกเขาเลยนะ
หาที่สองพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งฉัน
เริ่มตีนมันเออ
ห้ามเลยเอาเห็ดอ่ะ
เออทำนั่นแล้วได้แล้ว เบิ่งที่มันเหยียบห้อยตลอดเลย
ห้ามพี่น้อง
ก็ดีก็ได้ยังว่าหาเงินได้รถอีกคนละคันเนาะโบ เขาไทยใส่กันโลด เออ อืมมันจังไหวเนี่ย เห็นบ่อากา เอเลเฮ็ดแล้วเห็นบ่
วางไว้แล้วก็ได้นี่นะ
เออบ่มาอีกเออ เอเลเฮ็ดละ ให้เป็นอยู่บ่ไฟ โลเออ ค่อยเขาพากำ กำบาทเดียวไม่ได้เข้าได้กำบาทเดียวกำค่อยกำเขาไม่เข้า เอาบัว
อย่าเฮียนไทยนะจะเลยไอ้พวกที่ว่าไทยรถแหละ
ตัวมันตัว มาได้หน้าแล้ว
บอกคุณว่า
เราบ่มันแล้วก็เราเป็นคนไทย
ค่ะ
เราเป็นคนไทยเรา เห็นแล้วว่า เราเป็นเงินยังไงเฮากับพ่อที่เรื่องนี้เนาะ
เงินกับไรสิ
บ่ได้ไปซะเสีย
หากินข้าวนอนอยู่หันแหละ
มาไถนาเฮาก็ได้กิน
ลวงเลยแหละ
ลวงเลย
ลวงเลยเหรอมันต้องเลยตั้งเหตุบ่ได้เรียนทำอิฐบ่ได้เลยตัวนี้มันบ่ได้ มันเหยียบกันเหรอ
คือว่าขับรถไฟลึกบ่ลึกรถเครื่องมันขับได้ถ้าลึกบ่ลึกนะก็ขับไปเบิดรถไถเข้ามาเถอะ ก็ได้
ซ้ายขี่บ่วะ
โอ้ยมันก็สิไทยนี่แหละ
ว่าได้แหละ
คุณน่ะก็น้ำได้แหละบ่ห่วยเพิ่น มือได้ไปบ่ห่วยนะ
อืม
อื่นบ่
อื่นฮือสิแหละเพิ่นว่าสิไปชอบมึงหนังก็ว่าบ่เป็นจังซั่นก็มื้ออื่นก็ไปแล้วเพิ่นว่า สิไปตกไว้บ่เนาะบ่
โอ้ยมันก็ห่วย
นี่ไงเราบ่ตกกาบ่บ่
มันก็ตก
ที่น้ำน้องเฮาเราบ่ได้เอาบ่
โอ้ยที่เอาทำนี่มันว่า
แล้วว่าตกอยู่บนเพียงเพิ่นบ่
มันน่าเราก็มีได้ยังไงรู้ว่าแล้วเขาเห็นว่า
ว่าน้ำก็มีหลายอยู่ได ก็สิตกแหละ
ไปแล้วของเฮามีอยู่ในกระเป๋า
น้ำยังมากอยู่บ่บ่
บ่บ่น้ำเพียงน่ะแข็งนึง
มันว่าบ่ได้จบ
มึงขี่ใส่เบิดได้เฮ้ยกูว่า
เรื่องจะได้
ฮะ มันมาตรการเราเฮามีหน้าเป็นหน้า ได้ดีเลย ฮะ นี่แม่
นี่
เราเยอะเลย ยัง นั่งฟังกระทะพูด
เอาเอาเอา
เว้ยขึ้นแล้วเขาหูอะดอก เขาลด รับเรื่องเรื่องได้เลยเวลา
<laughs>
ตัดออกก็เป็นใส่หัวไอ้หมอนเก่งเก่งที่มันไม่ได้เก่งหัว รับตัดออกโลกเกี่ยวกับพวกตั้งนั่นในความจริงมันดี ไปได้อยู่ถึงข้าวพี่แม่
ย่อขึ้น
เอาแล้วมันเบอร์พี่พี่ พ่อพี่โลดพี่ เออ
ไปเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวไปใช่นะ หืม
เอาอย่างข้าวเขาไม่ได้พอกันมันเริ่มไง
ถ้าเขาอยู่ใครอยู่ไหนกัน มันก็สิงามบ่นี่
เคยเป็นคน
ฮะ บ่
เจ้าเฮ็ดเบิดแต่งัวควายฝูง
เอาเฮ็ดแล้วเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ
หมอลีแต่หยาหลายโดยที่ ที่จะน่าแข็งให้ไม่มีว่า
เออไก่มันนอนก่อน
ตัวจะขั้นเราก็ใช้ไป
อันเดียวแล้ว
ต้องตายนะบ่
บ่มีดอก
บ่มีบ่
ที่ใจแขกใกล้ซ้ายทั้งนี้ก็ได้นั่นน่ะ ซ้ายคาราสิมาคันเมียเราเอาก็บ่มา
ไปเลย บอกเลยนะ
อ๋อมันเอาไปสิมันบ่มันเที่ย
จันมาสู้
มันมันมันบ่
มันก็ห้ามอยู่แล้วน่ะ
เมื่อยพี่น้อง ใครเดียวยังเมื่อยกับซอสิละให้คือเจ้า พี่น้อง เมื่อย หายเดียวยังบ่แล้วซ้ำพี่น้องเมื่อยแห้งเพราะว่ารถสามเกียร์มันหนักกว่าสี่เกียร์เนาะพี่น้อง มันหนัก ให้ซุ่มจัมโบ้ลุยต่อนะพี่น้องส่วนเฮาน่ะพักผ่อน ซุ่มซะแหลนะมากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนเนาะพี่น้องบางทีก็อาจสิสวยแหน่จักหน่อยเนาะเพื่อเมื่อเพื่อแหละพอกะมันพอกระเทินน่ะอยากให้มันแล้วเลยนะพี่น้อง โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสแลแหน่เด้อบ๊ายบายสบายดี